สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะ ชมตัวอย่างคลิปไปก่อนค่ะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนเตรียมตัวกลับกรุงเทพแล้วค่ะ เพื่อที่จะไปรอเดินทางกลับฟินแลนด์นั่นเองค่ะ
โอเค bye bye ย่า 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 โอ้ย bye bye จ้า bye ลูก bye
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ วันนี้ยายสนก็เตรียมตัวเข้ากรุงเทพค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เดี๋ยวมาชมคลิปด้วยกันค่ะ หลังจาก3 เดือนค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะยายสนก็เตรียมตัวเข้ากรุงเทพแล้วค่ะ ได้อยู่กับลูกๆหลานๆค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ มีความสุขมากค่ะ หลานคนเล็กก็วิ่งตามค่ะเรียกย่าย่าใจย่าก็สลายค่ะ หลานคนโตก็ชะเง้อชะแงค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะเรียกหาย่าเรียกหาพี่นั่นเองค่ะ ลูกเขยมารับค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเพื่อที่จะเข้ากรุงเทพค่ะ รอเดินทางบินกลับค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเห็นไหมค่ะหลานคนโตก็วิ่งตามรถนั่นเองค่ะ ใจย่าก็แทบสลายเลยค่ะพี่ๆน้องๆค่ะอดน้ำตาไหลไม่ได้ค่ะ ชีวิตในต่างแดนไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ วันนี้3 เดือนก็เร็วมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะยังอยากจะอยู่กับลูกๆหลานๆอยู่ค่ะ อยู่ที่โน่นต่างแดนค่ะพี่ๆน้องๆค่ะมองไปทางไหนก็ไม่เห็นลูกเห็นหลานไม่เห็นพี่เห็นน้องนั่นเองค่ะ หลานสาวก็หน้าละห้อยเลยค่ะพี่ๆน้องๆขาใจยากก็จะขาดค่ะ เราเตรียมตัวแล้วค่ะเตรียมตัวที่จะกลับแล้วค่ะ ยายไปอยู่ที่ฟินแลนด์ก็เกือบจะ20 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ลูกชายคนเล็กยังไม่โตค่ะ ยังเป็นช่วงวัยเด็กอยู่ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ช่วงที่เราอยู่ที่ฟินแลนด์ค่ะ เก็บกดมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ คิดถึงลูกถึงหลานก็ต้องทน ยายสนก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาหลายปีค่ะ สมัยก่อนที่ยายสนอยู่ที่เมืองไทยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะอยู่กับพ่อของเด็กนั่นเองค่ะ พวกเราก็มีอู่ซ่อมค่ะ อู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ลูกชายได้5 ขวบค่ะ ช่วงนั้นค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็เกิดอุบัติเหตุกับคุณพ่อของเขานั่นเองค่ะ ยายสนก็เลี้ยงเขามาค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะก็ได้ญาติพี่น้องช่วยเลี้ยงค่ะ ช่วงที่ไปอยู่ฟินแลนด์ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะลูกก็ยังเล็กค่ะ แต่มาเที่ยวนี้หลานๆก็ยังเล็กอยู่ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะยายสนก็ใจแทบสลายเลยค่ะ คิดถึงในช่วงตอนนั้นค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ คิดถึงลูกมากค่ะ แต่ตอนนี้คิดถึงหลานค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ลูกๆก็โตแล้วค่ะ ยายสนจะมีลูก2 คนค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ คนโตเป็นผู้หญิงคนเล็กก็เป็นผู้ชายนี่เองค่ะ เห็นหลานสาวไหมคะชะเง้อชะแง้ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ยายสนก็เห็นแล้วก็น้ำตาจะไหลค่ะ เห็นไหมคะหลานยาย2 คนค่ะ ลูกของลูกสาวก็อยู่บนรถลูกของลูกชายก็วิ่งตามค่ะ ยกมือขึ้น bye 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 นะคะยี่หวา bye bye นะคะ ตอนนี้หลานเข้ามาค่ะ พี่ๆน้องๆขายหลานมาจากกรุงเทพนั่นเองค่ะ เพิ่งมาเจอกันค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะสองพี่น้องสามพี่น้องเข้าเจอกันค่ะ ก็ยังอายกันอยู่ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ น้องยี่หวากับน้องแบมแบมก็ยังอายอยู่ค่ะ สำหรับน้องดีเทลก็เพิ่งจะเห็นพี่แบมแบมเป็นครั้งแรกค่ะ ยังอายกันอยู่ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะสำหรับยายสนก็มีความสุขมากค่ะ หลานๆได้มาเจอกันค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ มีความสุขมากค่ะ น้องยี่หวากับน้องแบมแบมก็เกือบจะ2 ปีแล้วค่ะ เพิ่งได้เจอกันค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็เพราะว่าโรคระบาดนั่นเองค่ะ ยายสนเห็นหลานๆมีความสุขยายสนก็มีความสุขค่ะ ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย